สวัสดีค่ะนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการตัดการสร้างแบบนะคะกางเกง ขอบในตัว กางเกงขายาวขอบในตัว ทรงสุภาพนะคะ ในการสร้างแบบนั้นเราจะต้องมีดินสอยางลบ กระดาษสร้างแบบ ไม้บรรทัดไม้โค้งนะคะ ที่จะช่วยในการสร้างแบบนะคะ ในเอกสารประกอบการสอนนั้น จะมีการสร้างแบบในตัวนี้นะคะ อยู่ในหน้าที่หนึ่งนะคะ จากริมกระดาษด้านซ้ายมือนะคะ วัดเข้ามาสองเซนติเมตร แล้วจากริมกระดาษด้านบนให้วัดลงมาเท่ากับห้าเซนติเมตรนะคะ ต่อจากนั้นให้ขีดเส้นขนานกับริมกระดาษด้านซ้ายมือ ลงมาเท่ากับความยาวของกางเกงที่เราต้องการนะคะ ข้อต่อไปจากจุดที่หนึ่งถึงจุดที่สาม เมื่อกี้จุดที่สองนะคะ หนึ่งถึงสอง เท่ากับความยาวกางเกงที่เราต้องการ ต่อไปจุดที่สาม หนึ่งถึงสาม เท่ากับยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ก็คือจากจุดนี้ถึงจุดนี้ แล้วขีดเส้นขนานไปทางขวามือนะคะ ต่อไปนะคะ จากจุดที่หนึ่งถึงจุดที่สี่ เท่ากับรอบสะโพกล่าง หารสามและลบสี่ จะเป็นเส้นเป้าลึก เราก็ขีดเส้นไปทางขวามืออีกเช่นเดียวกัน ต่อไป หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงห้า ก็คือวัดเข้าไปเท่ากับห้าเซนติเมตร แล้วต่อไปอีกนะคะ จุดต่อไป จุดที่สี่ถึงหก วัดเข้าไป สามจุดห้า เซนติเมตร จากนั้นขีดเส้นจากจุดที่ห้าถึงจุดที่หก แล้วก็โค้งเป้าหน้า เส้นที่ขีดมาจากเส้นที่ห้าถึงเส้นที่หก เส้นตัดกันที่เส้นสะโพก สะโพกล่างนะคะ เป็นจุดที่เจ็ด จากนั้นนะคะ จุดที่แปด คือหนึ่งถึงแปด เท่ากับรอบเอวหารด้วยสี่บวกเกล็ดอีกสี่เซน บวกเซนสี่เซนติเมตรนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ เจ็ดถึงเก้า เท่ากับรอบสะโพกล่างหารสี่ และบวกเผื่อหลวม หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หกถึงสิบ ก็เท่ากับ รอบสะโพกหารสี่ บวก หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ก็หมายความว่าจาก เจ็ดถึงเก้า ได้เท่าไหร่ หกถึงสิบ จะเท่ากันนะคะ จากนั้นก็ให้แบ่งจุดที่ สิบเอ็ด แบ่งจากจุดที่ สี่ ถึงจุดที่ สิบ แบ่งครึ่งนะคะ แล้วขีดเส้นตั้งฉากลงมาที่ ปลาย ขากางเกงคือความยาว จากนั้นก็ต่อจาก สิบเอ็ด ขึ้นไปไปที่เส้นเอวเป็นจุดที่ สิบสาม ต่อไปจุดที่ สิบสี่ วัดจาก สิบสอง ถึง สิบสี่ มาทางนี้นะคะ สิบ ถึง สิบสาม ถ้าต้องการขาเล็กก็ แปด เซนติเมตรค่ะ ถ้าวัดมาทางนี้ แปด เซนติเมตร ต้องวัดไปทางนี้ แปดสิบแปด เซนติเมตร เช่นเดียวกัน คือมันเท่ากันนะคะ หรือถ้าต้องการขากว้างก็วัดได้ตั้งแต่ สิบ ถึง สิบสาม เซนติเมตร จากนั้นขีดเส้นจาก สิบ มาถึง สิบสี่ ขีดเส้นจาก สี่ ถึง สิบ ห้า นะคะ ต่อไปนะคะ เกล็ด การสร้างเกล็ด เกล็ดนั้นขีดจากเส้น สิบสาม ลงมาเนี่ยนะคะ เท่ากับ สิบเอ็ด เซนติเมตร ขีดข้างละ หนึ่ง เซนติเมตร ขีดเป็นรูปเกล็ดนะคะ เกล็ดที่สองได้จากการวัดนะคะ จากจุด สิบสาม ถึงจุดที่ แปด ได้เท่าไหร่แบ่งครึ่ง ขีดเกล็ดลงมา สิบ เซนติเมตร ความกว้างของเกล็ดข้างละ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ก็จะเสร็จ นะคะ ต่อไป จาก ห้า ถึง สิบหก นี่ หนึ่ง เซนติเมตร กลางหน้าจะเอาลง หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ขีดเส้น จาก แปด ถึง สิบหก เราก็จะเสร็จของแผ่นหน้านะคะ วิธีสร้างแผ่นหน้าก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปเป็นการสร้างแผ่นหลังค่ะ